สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็อยู่ที่ศูนย์อีซูซุสะพานสี่นะครับ วันนี้ก็พาลูกค้านะครับ มารับรถอีกหนึ่งคันนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันเลยครับ สวัสดีครับผมนี่คือเซลล์น้องเบลนะครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าแนะนำหน่อยครับว่ามีรถอะไรบ้าง
เซลเบลค่ะ ประจำศูนย์อ่าสะพานสี่ปลวกแดงนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนที่สนใจรถเนาะอ่ามาได้เลย มาทดลองขับได้เลยนะคะ
ครับ
ค่ะ
โอเคครับนี่ครับคือน้องเบลคนสวยนะครับ ติดต่อได้นะยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับผม ก็หนึ่งเคสนะครับ ที่มารับรถนะครับ วันนี้
เติมได้แค่ปั๊มเดียว
นี่คือลูกค้าที่มารับรถนะยินดีแสดงความยินดีกับลูกค้าด้วย เดี๋ยวผมจะพามาชมตัวอย่างรถยนต์นะว่า สวยครับอีซูซุครับ สาขาสะพานสี่ นี้ก็จะเป็นอีซูซุนะครับ ตัวยกสูงนะครับ สี่ประตูนะครับ ใครที่อยากได้หรือว่าสนใจนะครับ ติดต่อกับเซลเบลนะฮะน้องเบลคนสวยนะ สวยงามครับผม ยังก็สนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับ มาดูรถกันได้ที่โชว์รูมศูนย์อีซูซุสะพานสี่นะครับ รถสวยครับผม ช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ หรือว่าเลือกส่วนลด หนึ่งแสน บาท ติดต่อกันได้นะครับ ครับผมวันนี้ก็มากับลูกชายนะครับ มามาผู้ติดตามครับพาลูกค้ามารับรถที่ศูนย์อีซูซุสวยไหมลูก สวยไหม
สวย
โอเคครับ ยังไงก็ฝากด้วยครับ ใครที่สนใจรถยนต์นะฮะกับอีซูซุนะครับตระกูลอีซูซุนะครับ ติดต่อมาได้ครับกับเบอร์โทรศัพท์ผมได้ ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สาม สาม ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ครับ หรือว่าจะติดต่อกับน้องเบลโดยตรงก็ได้นะครับ ยังไงก็ทักแชทเข้ามาพูดคุยครับมาดูรถได้ที่โชว์รูมอีซูซุนะครับสาขาสะพานสี่ครับ วันนี้ต้องขอบคุณนะครับ และก็ยินดีกับลูกค้าที่มารับรถวันนี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ